สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่าการเตะมุมและก็เทคนิคหรือสูตรการเตะมุมในฉบับของจารย์ต้อง PES Mobile นั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนก็ถามเข้ามาเยอะนั่นเองครับว่าจารย์มีสูตรในการตั้งค่าการเตะมุมยังไงนะครับ และก็สูตรการเตะมุมของอาจารย์เป็นยังไงนั่นเองนะครับ ผมก็จะแนะนำจบในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนั่นเองครับ บอกเลยว่าเด็ดๆเลยนั่นเองครับ ผมใช้มาตลอด 3 สูตรเด็ดนั่นเองนะครับ เข้าทุกดอกนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคย ตั้งค่าการเตะมุมนั่นเองนะครับ ให้ไปกดที่รูปสนามคำว่า game plan ตรงนี้ครับกดเข้าไป แล้วก็ให้ไปเลือกตาสโมสรตรงนี้นะครับกดเข้าไปตาสโมสรเองครับกดไปนะครับ แล้วก็ให้ไปเลือกที่ in match role ตรงนี้นะครับ รูปธงตรงนี้นะครับกดไปนะครับ เลื่อนมาข้างล่างสุดเลยนั่นเองนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ player to join attack 1 นะครับ แล้วก็ player to join attack 2 แล้วก็ player to join attack 3 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับผมจะ ตั้งแบบนี้เลยนั่นเองครับ อันแรกก็คือนักเตะ เลขหนึ่งตัวนี้นะครับ ก็คือนักเตะที่จะมาโหม่งเสาแรกนั่นเองครับ หรือจะมายิงเสาแรกนั่นเองครับ ก็คือตัวนี้ผมจะเน้นมากๆเลยนะครับ ก็คือต้องเอาคนที่คมที่สุด และก็โหม่งดีที่สุด และก็ สามารถเล่นได้ 2 เท้าได้ดีมากๆเลยนั่นเองครับนี่มายืนตรงนี้เลยนั่นเองครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ผมจะใช้รูมิดิเก้ ถ้าเป็นตัวอื่น ก็แนะนำไอ้พวก 2 เท้า เล่น 2 เท้าได้ดีนั่นเองครับ ไม่ว่าจะตัวเตี้ยตัวสูง เล่นได้2เท้าได้ดี แล้วก็1โหม่งดีนั่นเองนะครับ ที่สำคัญครับ เดี๋ยวไปดู skill ด้วยนะครับ ให้มันมี skill นะครับ ถ้าจะโหม่งนะ ให้มี skill heading ครับ1 heading ครับ มี heading แล้วให้มันมี skill Aerial Superiority นั่นเองนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ให้มันมี skill นี้ด้วยนะครับ Acrobatic Finishing แล้วก็ First Time Shot เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้กองหน้าแบบเจ๋งๆ ผมแนะนำให้ไปเพิ่ม First Time Shot และก็ Acrobatic Finishing ด้วยนั่นเองครับ ก็คือเป็น skill ยิงท่ายากๆได้นั่นเองครับ แล้วก็ First Time Shot ก็คือยิงจังหวะเดียวได้แม่นยำมากขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวสูตรนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าผมทำยังไงนะทำไมผมแนะนำ2 skill นี้ แล้วก็อีก 2 skill โหม่งนั่นเองครับ เป็น 4 skill นี้ห้ามขาดเลยนั่นเองครับ ส่วนตัวอื่นอันนี้ผมเอายืนไว้เฉยๆนะ ส่วนดิมาเรียทำไม ค่าพลังโหม่งของดิมาเรียไม่ดีทำไมจารย์เอามา โหม่งนั่นเองครับ ส่วนตัวผม ผมไม่ซีเรียสเสากลางกับเสา2นั่นเองครับ ที่ผมเอาดิมาเรียมาอยู่เสาตรงกลางนะที่มาอยู่ตรงกลางนะครับเพราะว่าอะไรครับเขาสูงที่180เซนติเมตรนะแต่เขาโหม่งไม่ดีนั่นเองครับ แต่ส่วนตัวผมจะเปิดมาแค่เสาแรกนะไอ้พวกกองหน้า3ตัวพวกนี้นะครับ กองหน้า3ตัวพวกนี้ผมจะเอามาโหม่งหมดเลยนะครับแต่บางคนชอบเอากองหลังมายืนตรงกลางก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเอากองหลัง มาขึ้นมาโหม่งนั่นเองครับเพื่อมันโดนสวนนั่นเองครับบางคนบอกว่าถามว่าเอากลางรับมาได้ไหมผมก็ชอบเอาคาซิเมโร่ลงมาแล้วก็ เอามาแบบนี้ก็ได้นั่นเองครับเนี่ย เอามาโหม่งแต่สมมติว่าครึ่งหลังนะครับผมก็เอาคาซิเมโร่มาโหม่งก็ได้นั่นเองครับนี่ครับ เป็น คนที่ยืนเสากลางแต่ส่วนตัวผมจะเน้นเสาแรกเป็นพิเศษนั่นเองครับเพราะว่าถ้าเปิดไปตรงกลางแล้วก็เสา2อาจจะโดน ฝ่ายตรงข้ามสกัดก่อนถึงตัวโหม่งของเราก็ได้นั่นเองครับผมก็เลยเน้นตัวนี้เป็นพิเศษนั่นเองนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แบบเป๊ะๆเลยนั่นเองครับสูตรนี้บอกเลยว่าสุดๆเลยนั่นเองครับโอเคนะครับ ย้ำอีกที ตัวแรกก็คือต้องเป็นตัวโหม่งดี แล้วก็เล่นได้สองเท้ามี skill heading skill Aerial Superiority First Time Shot แล้วก็ Acrobatic Finishing นั่นเองครับส่วนตัวที่2เราจะเอากลางรับ มาก็ได้นั่นเองครับเนี่ยกลางรับมาก็ได้1ตัวนั่นเองครับเผื่อเราเปิดไปตรงกลางนั่นเองครับหรือจะเอาตัวนี้นะครับกองหน้าทั้ง3ตัวมายืนเป็นตัวกลางแล้วก็ ตัวที่อยู่ยืนเสา2ก็ได้นั่นเองครับเห็นไหมครับ เพื่อเก็บตกนั่นเองครับแต่ส่วนมากผมจะเปิดไปเสาแรก มันจะเข้ามากกว่านั่นเองครับเพราะว่าถ้าไปเสากลางกับเสา2มันอาจจะโดนสกัดก่อนไปถึงตัวโหม่งเรานั่นเองนะครับโอเคนะครับ ตัวโหม่งดีแล้ว ตัวเปิดต้องดีด้วยนั่นเองครับนี่ ผมจะเอาทั้งซ้ายแล้วก็ขวาก็คือจะเป็นนักเตะเท้าขวาทั้งหมดเลยนั่นเองครับแล้วก็นี่ครับ ผมจะใช้ส่วนมากจะใช้ เปียโลกับเทนนี่แหละครับเปิดแต่ส่วนมากผมจะใช้เปียโลนั่นเองครับอีกไอดีหนึ่งผมจะใช้เทนนั่นเองนะครับโอเคนะครับ ทำไมผมใช้2ตัวนี้แนะนำเลยครับทำไมผมใช้2ตัวนี้ผมมีเหตุผลของผมนะครับเพราะว่านี่ครับ ต้องมี skill ด้วยครับ skill ครับต้องมี weighted pass แล้วก็ low lofted pass นั่นเองครับ skill ส่งสั้นส่งยาวแล้วก็ skill เปิดบอลด้วยน้ำหนักที่แม่นยำ ได้ดีนั่นเองครับและที่สำคัญครับดูครับ low pass lofted pass ครับต้องดีด้วยนั่นเองครับดูเปียโลครับโอ้โหโคตรตึงครับบอกเลยเปิดเข้าหัวตลอดเปิดเข้าส้นตีนตลอดนั่นเองนะครับส่วนเทนครับดูครับค่าพลังการส่งครับ ดูค่าพลังการส่งครับนี่ครับ low pass lofted pass ครับ85 90 93เลยนั่นเองครับอันนี้ยังไม่รวม boost นะอันนี้ยังไม่รวม boost นะครับดูค่าพลัง curve ครับนี่ต้องค่าพลัง curve ต้องดีด้วยนั่นเองครับ88ดูเปียโลครับดูค่าพลัง curve เปียโลครับ บวกไปครับนี่ดูครับโคตรจัดเลยนะครับ บอกเลยว่าเปิดเข้าหัวเดาะๆเลยนั่นเองครับมาดู skill เทนเหมือนกันนะครับ skill เทนเนี่ยครับมี weighted pass แล้วก็ low lofted pass โอ้โหโคตรตึงเลยนั่นเองนะครับแนะนำเลย ตัวโหม่งดีแล้วตัวเปิดก็ต้องดีด้วยนั่นเองนะครับสำหรับผมใช้เท้าขวาทั้งคู่เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูสูตรการเตะมุมของผม3สูตรเด็ดๆเลยนั่นเองครับโอเคนะครับไปกันเลย มาดูสูตรแรกครับกด short corner แล้วก็ switch view นะครับนี่ครับให้เป็นแบบนี้นั่นเองครับส่งให้ อีกตัวนะครับแล้วก็ส่งกลับคืนมาแล้วก็เปิดแบบนี้ครับนี่ครับเข้าง่ายๆเลยครับนี่ครับ ตัวที่อยู่เสาแรกอย่างลุงลมอีกโคตรสุดเลยนั่นเองครับมาดูภาพช้าครับกด short corner แล้วก็ switch view ตัวนี้นะครับ ให้เป็นแบบนี้นั่นเองครับแล้วก็ส่งบอลให้ตัวที่เดินมานะครับโดยที่กด pass เฉยๆนั่นเองครับไม่ต้องกดปุ่มอนาล็อกนะครับ แล้วส่งขึ้นมาครับตัวนี้ระวังอย่างนึงคือระวังล้ำหน้าด้วยนั่นเองครับดูด้วยนั่นเองครับแล้วก็โหม่งนั่นเองครับโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับบอกเลยว่าสุดๆแนะนำให้ไปใช้เลยครับสูตรเตะมุมสูตรที่1ตัวนี้นะครับดูภาพช้าอีกครั้งครับ นี่ครับ เปิดดีอยู่แล้วครับแล้วก็โหม่งดีอยู่แล้วครับ โอ้โหโหม่งเป็นเข้านั่นเองนะครับนี่ครับดูภาพช้าอีกครั้งครับ นี่เปิดมุมเกมมิ่งเตะมุมตึงๆนั่นเองครับเป็นการหลอกนั่นเองนะครับต่อไปสูตรที่2นั่นเองครับ มาดูสูตรที่2นั่นเองครับสูตรเตะมุมที่2นั่นเองครับ ดูนะครับอันนี้คือลากนะครับลากไปตรงที่มุม6หลาแล้วก็ยิงจังหวะแรกเลยนั่นเองนะครับนี่ไม่ใช่การโหม่งนะยิงเล่นเองครับไปดูวิธีการทำนะครับวิธีการทำก็คือลากเส้นตรงนี้นะครับลากไปที่มุมกรอบ6หลานั่นเองครับแล้วก็ตัวที่ยิงนั่นเองครับตัวที่ยิงต้องอยู่ลายหญ้าที่2นั่นเองนะครับตัวที่ยิงที่ผมชี้ลูกศรให้ดูตรงนี้นะครับเมื่อมันอยู่ตรงนี้แล้วประจำตำแหน่งแล้วให้พวกเรา ลากไปที่มุมตรงนี้นะครับมุมกรอบ6หลานั่นเองนะครับโอเคครับไปดูจังหวะต่อเนื่องแบบช้าๆนั่นเองนะครับนี่ครับลากเส้นไปตรงนี้นะครับ ลากเส้นไปแบบนี้นะครับเห็นไหมครับตัวยิงมันจะวิ่งมายิงพอดีเป๊ะเลยนั่นเองครับโอ้โหสูตรนี้โคตรสุดเลยนั่นเองนะครับลองไปทำดูนั่นเองนะครับ มาดูสูตรที่3นั่นเองครับนะครับสูตรปัดไปเสาแรกนั่นเองนะครับนะครับ เป๊ะพอดีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทำนะครับเดี๋ยวไปดูภาพนิ่งนะครับดูภาพนิ่งนะครับนี่ครับให้พวกเราปัดโค้งๆแบบนี้ ให้ไปอยู่ที่เสาแรกนะครับนะครับแล้วก็ตัวโหม่งให้มันอยู่ตรงลายหญ้าที่2ตัวนี้นะครับนี่ครับตามลูกศรชี้อยู่นี้ก็คือตัวโหม่งมันจะอยู่ในลายหญ้าที่2นั่นเองนะครับเห็นครับตรงเสาแรกนะครับแล้วก็ให้พวกเราปัดโค้งๆนะครับปัดโค้งๆไปที่เสาแรกนะครับบริเวณกรอบ6หลานั่นเองนะครับ ตามนี้เลยนั่นเองนะครับ ดูภาพต่อเนื่องนะครับนี่ครับ ปัดไปครับโอเคนะครับนี่ครับดูลักษณะการปัดนะครับนี่ครับปัดไปที่กรอบ6หลาแบบนี้ภาพช้านะครับ นี่ครับตัวโหม่งมันจะมา เป๊ะพอดีเลยนั่นเองครับโอ้โหโคตรจัดสุดจัดประหลัดบอกเลยนั่นเองนะครับ เอาไปฝึกได้นะครับสูตรที่3สูตรทั้ง1 2 3นั่นเองครับดูครับดูภาพ รีเพย์อีกครั้งนะครับนี่ครับปัดไปครับกรอบ6หลาแล้วก็ตัวโหม่งมันจะมาพอดีเป๊ะเลยนั่นเองครับโคตรสัใจเลยนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนั่นเองครับสำหรับสูตรการเตะมุมทั้งสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3สามารถเอาไปฝึกได้นั่นเองนะครับแล้วก็วิธีการตั้งค่าการเตะมุมสำหรับผมนะอันนี้สำหรับผมนะสูตร3สูตรนี้ผมใช้ได้ผลมากๆเลยนั่นเองนะครับ ของดีบอกต่อนั่นเองนะครับซึ่ง การเตะมุมนี้ เป็นตัวที่ตัดสิน เกมได้เลยนั่นเองครับเพื่อเกมมันตึงๆนี่แหละลูกเตะมุมนี่แหละครับสามารถตัดสินชัยชนะได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นโมบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ